แถวนี้ผีดุ หลวงพ่อจรัญพบมักกะลีผลตัวเป็นๆ ความอัศจรรย์ที่ชวนสงสัยสำหรับมนุษย์คือ อีกหนึ่งมิติที่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่ หากมีแต่เพียงคำบอกเล่าจากคนโบราณ หรือคำร่ำลือต่อๆกันมาว่ามีอยู่จริง เช่น ต้นมักกะลีผล หรือนารีผล ผลไม้ที่มีรูปร่างเป็นหญิงสาว กำเนิดที่ป่าหิมพานต์ ความเชื่อนี้ได้ถูกบอกเล่ามารุ่นต่อรุ่น ทีมงานแถวนี้ผีดุ จะพาท่านผู้ฟังไปสัมผัสกับประสบการณ์อันน่าทึ่งของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ที่ท่านได้เคยเล่าไว้ว่า ในครั้งหนึ่ง ท่านได้พบเจอกับมักกะลีผลตัวเป็นๆ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับตำนานมักกะลีผลกันก่อนครับ ตำนานของมักกะลีผลหรือนารีผลที่เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ที่ออกผลมาในลักษณะคล้ายคลึงกับผู้หญิง มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม เป็นที่ปรารถนาสำหรับวิทยาธร คนธรรพ์ หรือเหล่าเทวดาชั้นกลาง หากเมื่อใดที่ผลนารีได้ร่วงลงมา จะมีอายุเจ็ดวัน สวรรค์เหล่าคนธรรพ์และวิทยากรก็จะยื้อแย่งกันเพื่อสนองราคะของตน กล่าวกันว่า ป่าหิมพานต์ที่มีนารีผล ย่อมเป็นด่านทดสอบของเหล่านักพรตฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์แก่กล้า หากได้มาบำเพ็ญที่ป่าหิมพานต์แล้วพบกับนารีผล ฤาษีหรือนักพรตที่จิตไม่มั่นคงพอ กิเลสก็จะกำเริบทำให้ตบะแตก แล้วอิทธิฤทธิ์ต่างๆที่เคยมีก็จะหายไป แม้ว่านารีผลจะเป็นหนึ่งในพืชแห่งหิมพานต์ก็ตาม แต่อีกหนึ่งความเชื่อกล่าวไว้ว่า นารีผลเป็นนางฟ้าประเภทหนึ่งที่มีวิบากกรรมหนัก ทำให้ต้องเกิดมาเป็นผลไม้ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามก็จริง แต่ก็ไม่อาจเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อต่อสู้หรือขัดขืนเหล่าเทวดาที่ปรารถนาอยากเสพสมได้ ต้องทนทุกข์กับสภาพนี้ตราบจนหมดวิบากกรรม สำหรับมักกะลีผลจะออกดอกเป็นช่อขนาดเท่ากับมนุษย์ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับสาวอายุ สิบหก ปี ผิวพรรณสดใส ตากลมโต ตาดำเป็นสีทองอร่าม ส่วนตาขาวเป็นสีฟ้า เส้นผมสีทองยาวตรงดุจแพรไหม จมูกโด่ง ปลายจมูกงอน บริเวณกลางศีรษะมีขั้วคล้ายกับผลไม้ มีนิ้วมือสี่นิ้วยาวเท่ากันหมด เรือนร่างคล้ายกับคนที่ไม่มีกระดูก เพราะมีแต่เนื้อ ผลนารีที่ยังอ่อนอยู่ จะมีลักษณะคูเข่า หากโตเต็มวัยแล้ว ช่วงขาจะเหยียดออกแล้วยืนตัวตรง มีกลิ่นหอมอบอวล ทำให้เหล่าเทวดาต่างหมายปอง ให้นารีผลร่วงลงมา เพื่อจะได้เก็บไปเชยชม หากเมื่อหลุดร่วงลงจากต้นแล้ว นารีผลจะมีอายุอยู่ได้ประมาณห้าเดือน แล้วก็จะแห้งเหี่ยว ค่อยๆหดตัวลงทุกวัน สุดท้าย นารีผลก็จะหายไป สำหรับป่าหิมพานต์ที่กล่าวกันว่าเป็นที่อยู่อาศัยของนารีผลและสัตว์หิมพานต์นานาชนิดนั้น ป่าหิมพานต์ได้ถูกจัดให้เป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาแต่เป็นระดับที่รองลงมาคืออยู่ต่ำกว่าสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ส่วนมากเทวดาชั้นกลางมักจะมาอาศัยอยู่ที่นี่และในสมัยก่อนเชื่อกันว่าหิมพานต์เป็นทางเชื่อมที่จะขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาได้ มนุษย์ก็สามารถเข้าไปสู่หิมพานต์ได้ แต่ในปัจจุบันมนุษย์ที่มีจิตที่หยาบมากทำให้ไม่อาจมองเห็นป่าหิมพานต์ได้ด้วยตาเนื้อ ยกเว้นผู้มีอิทธิฤทธิ์เท่านั้น ส่วนประสบการณ์ของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมที่ได้พบกับมักกะลีผลตัวเป็นๆปรากฏในหนังสือกฎแห่งกรรมเล่มเก้าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อจรัญได้รับนิมนต์ให้ไปประชุมพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกที่ประเทศศรีลังกา ท่านได้ไปเยือนสถานที่สำคัญหลายแห่งรวมทั้งเขาศรีคิริยา ระหว่างเดินทางขึ้นเขาหลวงพ่อจรัญรู้สึกปวดปัสสาวะจึงแยกตัวออกจากโยมที่เดินทางมาด้วยกันเพื่อไปปลดทุกข์ในป่า ภายหลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วหลวงพ่อได้เดินย้อนกลับมาที่เดิม แต่เดินเท่าไหร่ก็รู้สึกเหมือนว่าวกไปอีกทางหนึ่ง จึงเดินตามทางนั้นมาเรื่อยๆจนได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งท่านจึงเดินเข้าไปในถ้ำ ได้กลิ่นหอมอบอวลโชยมาจากในถ้ำ เป็นกลิ่นหอมที่เหมือนกับดอกไม้สวรรค์ ในถ้ำแห่งนั้นหลวงพ่อจรัญได้พบกับพระภิกษุชาวสิงหลสวมอาภรณ์สีดำปล่อยหนวดเครารุงรังกำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ หลวงพ่อจรัญได้เอ่ยคำนมัสการแก่พระภิกษุชาวสิงหล เพราะดูแล้วน่าจะอาวุโสมากกว่าท่าน พระชาวสิงหลได้พูดกับหลวงพ่อจรัญและชี้ไปที่มุมถ้ำด้านหนึ่ง เสมือนเฉลยคำตอบที่หลวงพ่อจรัญได้ตั้งคำถามให้ตนเองมานักต่อนัก ตั้งแต่สมัยยังเด็กที่คุณยายของท่านได้เล่าเรื่องมักกะลีผลและป่าหิมพานต์ให้ฟัง ซึ่งตัวท่านเองก็ค้างคาใจมาโดยตลอด บริเวณอีกมุมหนึ่งของถ้ำปรากฏหญิงผู้หนึ่งรูปร่างหน้าตาสวยงาม นอนทอดกายอยู่อย่างแน่นิ่งไม่สวมเสื้อผ้า เห็นดังนั้นแล้วหลวงพ่อจรัญได้แต่คิดตำหนิอยู่ในใจว่าพระรูปนี้แย่มากเอาสีกามาไว้ในถ้ำในชุดวันเกิด ขณะเดียวกันท่านก็มองดูรอบๆถ้ำพบแต่ความเงียบสงัด พระชาวสิงหลเอ่ยกับหลวงพ่อจรัญโดยให้ท่านได้พิจารณา เมื่อหลวงพ่อได้ใคร่ครวญดูแล้วจึงรู้ว่าผู้หญิงที่นอนเปลือยกายอยู่หาใช่มนุษย์ธรรมดาเช่นเราเราไม่ หากแต่นางคือผลไม้ในป่าหิมพานต์ที่มนุษย์รู้จักในนามมักกะลีผล หรือนารีผล หลวงพ่อจรัญเข้าไปพิจารณาดูมักกะลีผลด้วยความอัศจรรย์ใจ จากที่สงสัยมานานเกี่ยวกับภาพวาดต่างๆในป่าหิมพานต์ที่มีรูปมักกะลีผล คราวนี้หลวงพ่อได้เห็นของจริงต่อหน้าต่อตาและเชื่อว่ามักกะลีผลมีจริงป่าหิมพานต์ก็มีอยู่จริงเช่นกัน มักกะลีผลที่หลวงพ่อจรัญได้พบที่ถ้ำมีขนาดสัดส่วนเท่ากับหญิงสาวอายุสิบหกปีใบหน้ารูปไข่มีเส้นผมยาวสลวยเป็นสีทอง ตรงกลางกระหม่อมมีลักษณะเหมือนขั้วผลไม้เทียบได้กับมังคุด ในตาใหญ่ได้รูปส่วนที่เป็นในตาดำจะมีประกายระยิบระยับคล้ายเจือเกล็ดทองในตาขาวเป็นสีฟ้าใสจมูกโด่งช่วงลำคอเป็นปล้องสามปล้อง ไม่มีไหปลาร้าดูอิ่มไปหมดผิวหนังตึงเต่งเหมือนผิวมะปรางสุก นิ้วมือเรียงลงไปเหมือนนิ้วมนุษย์แต่ปลายนิ้วทั้งสี่ยาวเสมอกันเว้นหัวแม่มือ หลังมือก็อิ่มเต็มเกลี้ยงเกลา ข้อมือข้อเท้ากลมกลึงไม่มีปุ่มกระดูกเหมือนคนทั่วไป สำหรับกลิ่นหอมในถ้ำนั้นแท้จริงแล้วเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ระเหยมาจากมักกะรีผลนั่นเอง เมื่อพระสิงหนเห็นหลวงพ่อจรัญพิจารณาจนพอใจแล้วจึงเล่าให้ฟังว่า ท่านได้มักกะลีผลนี้มาจากป่าหิมพานต์และอธิบายให้ฟังว่ามักกะลีผลเป็นต้นไม้ที่ออกดอกมาเป็นพวงพวงหนึ่งมีห้าผลรูปร่างเป็นผู้หญิงสาวทั้งนั้นพอเจ็ดวันจะหมดอายุร่วงหล่นพร้อมๆกัน หลวงพ่อจรัญจึงอยากทดลองจับดูเหมือนกันว่าจะมีกระดูกอยู่ข้างในหรือแค่โป่งพองเหมือนลูกโป่งเท่านั้นแต่ไม่กล้าเนื่องจากเกรงใจพระชาวสิงหนได้แต่นึกประหลาดใจอยู่เนืองๆที่นารีผลหรือผลไม้ในป่าหิมพานต์นี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับมนุษย์มากเนื่องจากมีอาการครบสามสิบสองประการ หลังจากนั้นเป็นต้นมาหลวงพ่อจรัญท่านได้ถ่ายทอดเรื่องราวของนารีผลให้กับศิษยานุศิษย์ได้รับฟัง และได้อธิษฐานว่าขอให้เจอมักกะลีผลในประเทศไทย และท่านก็เจอจริงๆที่มาของมักกะลีผลซึ่งปรากฏที่วัดอัมพวันทั้งสองผลท่านได้มาจากนายสำเริงที่นำมาฝากไว้นายสำเริงเป็นลูกชายของเจ้าอาวาสวัดกลางทุ่งหรือวัดพระปางมุนีจังหวัดลพบุรี วันหนึ่งซึ่งเป็นวันพระสิบห้าค่ำ ขณะชาวบ้านกำลังทำบุญใส่บาตรกันอยู่ก็ปรากฏชายผู้หนึ่งเนื้อตัวสกปรกมอมแมมผมเผ้ารุงรังคล้ายฤาษีชีไพรเข้ามาในวัดและมาขอพักอาศัยที่วัดเพียงไม่กี่วัน ท่านเจ้าอาวาสก็อนุญาตด้วยความเมตตาสงเคราะห์ด้วยข้าวปลาอาหารเป็นอย่างดี ครั้นถึงเวลาจะกลับชายคนนี้ได้มอบห่อผ้าพร้อมกล่องใบหนึ่งให้กับเจ้าอาวาสและสั่งว่าให้เขาไปก่อนค่อยเปิดดูที่สำคัญคืออย่าให้คนอื่นเห็นเด็ดขาด และหากท่านเจ้าอาวาสจะกระทำการใดเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ให้รีบทำ เพราะจากนั้นสี่ปีท่านเจ้าอาวาสจะไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อชายผู้นั้นได้เดินทางไปแล้วด้วยความสงสัยเป็นแน่แท้ว่าในห่อผ้านั้นมีสิ่งใดกันแน่เหตุไฉนชายประหลาดผู้นั้นจึงได้กำชับเป็นนักเป็นหนาว่าห้ามให้คนอื่นเห็น ท่านเจ้าอาวาสก็เข้าไปในกุฏิหันซ้ายแลขวาไม่เจอผู้ใด จึงเป็นโอกาสอันดีที่จะเปิดห่อผ้า จากนั้นท่านเจ้าอาวาสค่อยๆเปิดดูปรากฏเห็นเป็นรูปผู้หญิงสองคน แต่ท่านก็ยังไม่ทราบว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่ท่านเห็นคืออะไรเป็นเพียงตุ๊กตาไม้หุ่นพยนต์ที่ปลุกเสกขึ้นมาหรือไม่ ในที่สุดท่านได้ตัดสินใจนำไปให้หลวงพ่อบุญมีได้ใคร่ครวญพิจารณาดู หลวงพ่อบุญมีท่านก็บอกว่านี่เป็นมักกะลีผลหรือนารีผลเป็นผลไม้ในป่าหิมพานต์ ทราบดังนั้นแล้วท่านเจ้าอาวาสก็เก็บนารีผลไว้อย่างมิดชิดและท่านก็ได้สร้างเสนาสนะเป็นกุฏิกรรมฐานจนแล้วเสร็จ ตามคำเตือนของชายผู้นั้นหลังจากนั้นสี่ปี ท่านเจ้าอาวาสได้มอบนารีผลนั้นให้กับบุตรชายก่อนที่ท่านจะมรณภาพซึ่งเป็นไปตามที่ชายหนุ่มผู้นั้นได้กล่าวไว้แก่ท่านเจ้าอาวาสทุกประการ ด้วยบุตรชายซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อจรัญก็ได้คิดและพิจารณาดูแล้วว่าควรจะนำไปฝากไว้กับหลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวัน ในเวลาต่อมาก็ได้ขอคืนกลับไปและนำไปมอบไว้ที่วัดพระปรางมุนีจังหวัดสิงห์บุรีจนถึงปัจจุบัน เคยมีแพทย์นำมักกะลีผลไปผ่าพิสูจน์พบว่ามีอวัยวะภายในเหมือนคนเราทุกประการแต่แห้งฝ่อเหมือนผลไม้แห้ง มักกะลีผลตอนยังสดอยู่จะมีขนาดเท่ากับคนอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีแต่เนื่องจากไม่มีโครงกระดูกจึงยุบตัวลงมาเหลือประมาณคืบกว่าๆปัจจุบันมักกะลีผลของบุตรชายของนายสำเริงซื่อสัตย์ได้นำมาไว้ที่วัดพระปรางมุนีตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีอยู่เลยวัดอัมพวันไปทางสิงห์บุรีประมาณสามกิโลเมตรด้านขวามือตรงข้ามศาลพระพรหมประจำจังหวัดและที่วัดพระนอนจักรีศรีวรวิหารจังหวัดสิงห์บุรีก็มีจัดแสดงนารีผลให้สาธุชนได้ชม นอกจากนี้หลวงพ่อจรัญยังได้กล่าวไว้ถึงต้นกำเนิดของมักกะลีผลว่า ต้นมักกะลีผลเกิดขึ้นในสมัยพระเวสสันดรทรงไปบำเพ็ญพรตที่เขาวงกตในป่าหิมพานต์พระอินทร์ได้ให้พระวิษณุกรรมเนรมิตบรรณศาลาและกุฏิที่พักถวายพระเวสสันดรและพระอินทร์ได้เนรมิตต้นมักกะลีผลเพื่อป้องกันพระนางมัทรีจากอันตรายจากพวกฤาษีชีไพรหรือพวกวิทยาธรที่อยู่ในบริเวณนั้น หลวงพ่อจรัญกล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่าณปัจจุบันกุฏิที่พระเวสสันดรพักปฏิบัติธรรมและต้นมักกะลีผลในป่าหิมพานต์ยังคงสภาพอยู่เดิมจนกว่าพระพุทธศาสนาจะอยู่ครบวาระ ห้าพัน ปีตามพยากรณ์ของพระพุทธองค์เมื่อถึงเวลานั้นแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะหายไปหมดกลับเข้าสู่สภาวะอนิจจังคือความไม่เที่ยงทั้งหลาย ส่วนปาฏิหาริย์ของมักกะลีผลที่หลวงพ่อจรัญได้บรรยายไว้เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ว่ามักกะลีผลมีอภินิหารสองประการตามที่ท่านได้ประสบมาโดยในครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อจรัญได้รับนิมนต์จากโยมโสภาที่จังหวัดจันทบุรีที่ติดกับจังหวัดระยองครั้งนั้นมีนายแพทย์หลายคนที่อยากจะวิจัยมักกะลีผล จึงให้หลวงพ่อจรัญนำติดตัวไปด้วย ท่านจึงใช้ผ้าขาวห่อไป เมื่อขึ้นรถจากวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีประมาณเจ็ดโมงเช้า ทุกคนในรถก็ได้หลับไป พอตื่นมาอีกครั้งเป็นเวลาแปดโมงเช้า ก็ถึงบ้านโยมที่จังหวัดจันทบุรีแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากที่ถึงที่หมายเพียงหนึ่งชั่วโมง เรื่องที่สอง โยมชาญกรศรีทิพา ได้มาทำบุญวันเกิดที่วัดศรีบุญเรือง กรุงเทพ และขอให้หลวงพ่อจรัญเอามักกะลีผลมาให้ลูกชายของเขาที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาดู เมื่อถึงที่วัดศรีบุญเรืองแล้ว ก็มีเสียงประหลาดดังออกมาจากย่ามของหลวงพ่อจรัญ เป็นเพลงร้องเพราะ มีเจ้าอาวาสวัดในขณะนั้นคือ พระครูศรีปริยัติคุณได้ยินคนเดียว แล้วถามหลวงพ่อจรัญว่าท่านเอาเทปมาด้วยหรือเปล่า ทำไมเสียงร้องเพราะจัง อยากจะขอดูสักนิด หลวงพ่อจรัญจึงได้ชี้แจงว่าท่านไม่มีเทป ขณะนั้นท่านรู้สึกปวดท้อง จึงขอไปห้องน้ำและวางย่ามไว้ เจ้าอาวาสจึงเปิดย่ามดู เห็นว่าเป็นมักกะลีผล ในปัจจุบัน คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปชมมักกะลีผลที่เล่ามานี้ได้ ที่วัดพระปรางมุนี จังหวัดลพบุรี ส่วนตัวคุณจะเชื่อหรือไม่ ก็อยู่ที่วิจารณญาณ จากประสบการณ์ของหลวงพ่อจรัญที่เล่ามานี้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร และเชื่อหรือไม่ว่ามักกะลีผลมีอยู่จริง ป่าหิมพานต์มีอยู่จริง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ